เอ้ยโย PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
เป็นนายแบบกันเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศเมื่อกี้สนาม
เอ่อจริงๆสำหรับผมผมให้ สองคำแล้วกันครับม่วนจอยมากๆเลยครับ เพราะว่าในธีมของ issue วันนี้ก็จะมีความแบบเป็นเหมือน music festival นะครับเทศกาลดนตรีก็มีความแบบสนุกสนาน
ใช่
ซึ่งเราก็ได้โจทย์มาว่า be yourself ก็คือเป็นตัวเองได้เต็มที่เลย เมื่อกี้พวกเรา PROXIE ก็เลยเต้นกันเซิ้งกันแบบสนุกสนานมากๆครับ
เสริง
ใครจอยสุดใครจอยสุด
ผมว่าน่าจะทุกทุกคนนะผมว่าน่าจะทุกคนนะครับ
เขาเรียกผมเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากน้องวิกโอ้โห
น่าจะกินกันไม่ลงฮะนาทีนี้ครับ
ก็คือแบบถูกใจสไตล์นี้ไหมคะถูกใจการเดินแฟชั่นแบบนี้กันไหม
ถูกใจมากๆครับ
อันนี้ถูกใจถูกใจครับผม
และจริงๆเรียกได้ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของเรา PROXIE แต่ว่าอาจจะมีน้องลีกับวิกเตอร์เคยเดินมาแล้ว แต่ว่าพวกเราที่เหลือเนี่ยยังเป็นน้องใหม่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เจอเวทีแรกก็แบบม่วนจอยกันไปเลยครับผม
แต่ระหว่างม่วนจอยก็ตื่นเต้นครับ
<laughs>
แล้วที่เคยที่เอ่อมีกับเตอร์เคยเดินมาก็คือจะแบบหน้านิ่งๆใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ไหมใช่ไหม
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้เป็นยังไงบ้างพอแบบไม่ต้องนิ่งแล้ว
ครับก็สนุกดีครับผมก็เป็นอีกหนึ่งการเดินแบบที่อ่าเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามอีก
ครับ
สาม วันของพวกเราครับผมก็
ใช่
ดูกันว่าจะเป็นยังไงกันต่อครับ
แสดงว่าของคุณที่ก็เดี๋ยวมีมาเดินแบบกันทุกวันเลยใช่ไหมคะยังไม่ได้
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับ
ใช่ครับผมมีจนถึงวันที่ แปดครับ
วันที่แปดเลยครับ
ความพร้อมเป็นยังไงบ้างต้องแบบว่าอาจจะไม่ได้ม่วนจอยแล้วใช่ไหม
ใช่ครับคือต้องอยู่ที่ว่าโจทย์ของแต่ละแบรนด์แล้วกันครับว่าเขาจะมีสไตล์แล้วก็แนวการเดินของแต่ละแบบจะไม่เหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องทำการบ้านแล้วก็ต้องมีการ rehearsal กันอีกทีหนึงครับ
มีหนักใจอะไรบ้างไหมคะมีใครหนักใจไหมแบบว่าเอ้ยแบบว่าเดี๋ยวต้องมาเดินหลายวันต้องเตรียมตัวเตรียม
มีใครหนักใจอะไรไหม
อ่าก่อนตื่นเต้นไหมหนักใจอะไรไหม
หนักใจอะไรไหม
ตื่นเต้นครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกของหลาย ๆ คนใน PROXIE เลยครับที่ได้เดินแบบครับคือที่ผ่านมาอย่างรอบปีที่แล้วใช่ไหมครับพวกเราทั้ง สี่ คนเนี่ยก็ได้มาให้กำลังใจ พี่ๆน้องๆเราที่ได้เดิน แล้ววันนี้เราก็ได้มาแบบเดินเองก็อยู่บนนั้นจริงๆแบบคนมันเยอะมากๆแล้วมันก็ตื่นเต้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็หวังว่าที่เราทำไปจะแบบจะทำให้ทุกคน enjoy กับโชว์ได้ครับ
มีใครแอบไปแบบ ฝึกอะไรพวกนี้หรือเปล่าสำหรับงานนี้โดยเฉพาะอะไรอย่างนี้
พี่คิมบอกลีว่าไง พี่คิม
ผม
อ่า
บอกลีว่าไง
ยกให้สองคนนี้เลยฮะ
จริงๆต้องบอกว่าพวกเราก็ฟิตหุ่นมาประมาณระดับหนึ่งครับผมเพื่อความแข็งแรงของร่างกายด้วยไม่ใช่ทั้งแค่เดินแบบเดียวแต่ว่าเป็นงานอีเวนต์ต่อจากนี้ด้วยครับผมใช่ครับผม
อ่าใช่ครับ
เห็นว่าวันนี้เรามีแบบ
อ๋อใช่ใช่ครับ
บ้างบรรยากาศนี้แบบแอบ spoil อะไรบรรยากาศได้นิดหน่อย
เออผมตอนนี้อยากจะรู้ว่ามัน on หรือยังนะครับยังใช่ไหมฮะหรือว่ากำลังจะเริ่ม
อะไรนะ
เพราะว่าพอดี
อะไรนะครับ
พอดีพวกเราพอดีพวกเราไม่มีนาฬิกาครับก็เลยไม่แน่ใจครับ
ไปเริ่มแล้วครับ ก็อีกน่าประมาณ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีนาฬิกาครับผมก็สนใจนะครับผมลูกค้าท่านไหนผ่านมาเห็นนะครับผม
อืม
PROXIE ใส่นาฬิกาทุกคนนะฮะ
ครับผมส่วนในรายการนักร้องข้ามกำแพง The Wall Song นะครับผมก็อยากให้รอดูแล้วกันนะครับว่าวันนี้ PROXIE ทำภารกิจสำเร็จไหมเพราะว่าคราวที่แล้วที่เราไป I Can See คือเราล้มเหลว มาลุ้นเป็นกำลังใจพวกเรา PROXIE แล้วกันนะครับว่าทั้งพวกเรา PROXIE เองแล้วก็พี่ๆดารานักร้องนักแสดงทุกท่านและพี่ๆนักสืบเนี่ยจะช่วยทำให้พวกเรา หานักร้องหลังกำแพงได้เจอหรือเปล่าครับ
จริงครับผม
สนุกสนานกันแค่ไหนคะเข้าบรรยากาศ
อ๋อวันนั้นอ่ะวิกเตอร์วันนั้นเป็นไงบ้างที่เราไปถ่ายกัน
ที่ถ่ายน้องข้าม
วันนั้น
Wall Song
กำแพง
สนุกมากเลยครับแล้วตื่นเต้นมากเลยครับ เพราะว่าเหมือนแบบไม่รู้อะว่าแบบใครอยู่แบบ
ข้างหลัง
ข้างหลัง
จนถึง
ใช่ไหม
กำแพง
ตอนนี้เรารู้ยังก็ยังป่ะ
ยังครับ
ฮะ ก็อยากให้แฟนๆแบบทายด้วยกันไง
ใช่ใช่อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับผม
ใช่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 ครับ
เอ่อนอกจากแฟชั่นเนอะเดี๋ยวเรามีขึ้น stage ของทางคอนเสิร์ตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างเตรียมเตรียมโชว์กันอะไรยังไงบ้าง
ขอบคุณว่าไงบ้างครับผมตอนนี้ก็พวกเราก็กำลังเตรียมโชว์สำหรับคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับผมบอกเลยว่าพิเศษและใหม่แน่นอนครับผมอยากให้ทุกคนมารอติดตามกันเยอะๆครับผมว่าพวกเราจะมีอะไรมาโชว์หรือเปล่าแต่ว่ายังไม่
อ๋อเอาคุณว่าไงเรื่องโชว์
spoil เพราะว่าเดี๋ยวโดนดุ อย่า spoil จะได้ตื่นเต้นใช่ครับผม รอติดตามครับ
มีความพิเศษแค่ไหนคะเพราะว่าแบบว่าแต่ละ stage นี่คือ stage ใหญ่กันทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยเออแล้วเราเนี่ยก็คือถือว่าขึ้นคอนเสิร์ตได้ค่อนข้างถี่ เออกลัวไหมว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวแฟนๆจะจับทางได้หรือเปล่าใดๆแฟนๆจะไม่เซอร์ไพรส์หรือเปล่า
อ่าผมบอกเลยว่าแฟนๆจับทางไม่ได้แน่นอนเพราะพวกเราเองก็ยังจับทางไม่ได้เหมือนกันนะใช่ยังไงก็
ใช่ จับทางไม่ซ้ำจำไม่ได้ฮะ
ถูกต้องครับผมยังไงก็รอดูวัน stage ในแต่ละที่ของพวกเรา PROXIE ได้เลยนะครับ
จากเอ่อนอกจากเอ่อ stage T-Pop เนาะเดี๋ยวเรามีอะไรกันอีกบ้างฝากให้แฟนๆเราติดตาม
ได้ครับก็จริงๆในเดือนตุลาคมนะครับถ้าคอนเสิร์ตที่เราประกาศไปแล้วแล้วกันครับก็จะมี T-Pop Confess ในวันที่ สิบห้า นะครับแล้วก็อีกวันหนึ่งจะเป็น Octopop ในวันที่
ก็ป๊อป
ยี่สิบเอ็ด นะครับส่วนตารางงานยิบย่อยอื่นๆแล้วกันก็อยากให้ทุกๆคนติดตามใน Official PROXIE แล้วกันนะครับก็มีทั้ง ไอ จี Facebook TikTok Twitter ครบไหมฮะ
ได้อินสตาแกรม
ครบแล้วครับ
ครบแล้วใช่ไหมฮะโอเคครับครบแล้วห้ามเลิกนะครับเฮ้ย
เฮ้ย
เราล้อเล่นนะครับก็ฝากพวกเรา PROXIE ด้วยนะครับยังไงก็ฝากพวกเรา PROXIE ด้วยแล้วก็ฝากวงการ T-Pop ทุกๆคนด้วยครับอยากให้สู้ไปด้วยกันแล้วก็เติบโตไปด้วยกันครับ
ฝากให้แฟนๆแบบว่ามาติดตามเราในฐานะนายแบบของ PROXIE The Project ด้วยเนาะเรามาติดตาม
อ่ะใครอยากฝากไหมให้แบบมาติดตามในฐานะในแบบเป็นงานที่เราจะมาเดินแบบต่อ
ตามในฐานะในแบบนะ
ก็เออสามารถติดตาม Official PROXIE ได้นะครับเอ่อในในเหมือนแบบตาราง schedule ของเราว่าเราจะมีเดินแบบวันไหนหรือแบรนด์ไหน
กี่โมงบ้างอะไรยังไง
กี่โมงบ้างอะไร
ซึ่งก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าพวกเราจะมาเดินในมาดแบบไหนครับเราจะมาตลกโปกฮาหรือจะมาดึงตึงๆเป็นยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ครับผมฝาก PROXIE ด้วยครับ
ฝาก PROXIE แล้วฝาก บี ไอ เอฟ ดับเบิลยู สองพันยี่สิบสาม ปีนี้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับผมครับ